จ๊ะเอ๋วันนี้ครับแสบสองครับ วันนี้ผมก็จะมาทำช็อกโกแลตจุ่มช็อกโกแลตกับเอากล้วยมาจุ่มนะครับ ผมก็จะใช้นมด้วยนะครับ เพื่อทำให้มันเข้มข้นนะครับ เริ่มขั้นตอนแรกเลย นี่คือขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะเอาหม้อมาตั้งอย่างนี้ นี่อย่างนี้เลย นี่เลย แล้วก็นมมาเทใส่ครับ ผมจะจุดเตาก่อนดีกว่านะ นี่เดี๋ยวผมเอานมมาเทใส่นะครับ ผมก็จะเทใส่ไม่เยอะนะ แล้วก็ ผมก็จะมาหั่น ช็อกโกแลตนะครับ เป็นชิ้นๆ แล้วก็เอาใส่ในหม้อ ผมก็จะ ต้มนมไปด้วยนะครับ ก็ไฟเบานะครับ ถ้าไฟแรงช็อกโกแลตจะไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างครับ หั่น เดี๋ยวผมจะร่างก่อนนะครับ ร่างอย่างนี้ ร่างเพื่อให้รู้ว่าเราจะตัดตรงไหนนะครับ นี่คือช็อกโกแลตที่ผมเตรียมมานะ เป็นช็อกโกแลตทำเค้กนะครับ แต่ว่าผมก็ คือยังไม่ถึงวันเกิดนะครับ ผมก็เลยยังไม่ได้ใช้นะ เดี๋ยว ได้กลิ่นไหม้ๆไหม้แล้ว ตอนนี้นมก็เริ่มร้อนแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะรีบใส่ช็อกโกแลตลงไปเลยนะ นี่ครับ แล้วเราก็มาหั่นต่อเลยนะ หั่นอย่างนี้เลย นี่ครับ ใส่ไปเลย ใส่ไปหม้อ โอ้ช็อกโกแลตก็แข็งมากเลยนะครับเนี่ย วันนี้ผมก็ถ่ายคนเดียวนะครับ ไม่มีใครมาถ่ายด้วยเนาะ พอดีว่าเขาไม่ว่าง เขาทำงานกันเนาะ นี่ผมก็จะหั่นในอันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ดูก่อนว่ามันได้ช็อกโกแลตหรือยังครับ ใส่ไปเลย ผมก็จะรีบใส่นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนมมันไหม้เนาะ แท้จริงตรงนี้ ถ้าใช้สองคนมันจะสะดวกกว่านะครับ สองคนขึ้นไปน่าจะสะดวกกว่า ปึ๊บ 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 ผมจะถ่ายสดเลยนะ ไม่มีการตัดอะไรทั้งสิ้นนะครับ นี่นะครับ ใส่ลงไปเลย ผมก็จะเอาขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ไหม้นะ เราใส่ลงไปเลย ตรงนี้ผมก็จะเอาใส่ทั้งหมดเลยนะครับ อร่อยครับ อร่อย นี่ มาดูนี่เลย นี่ ผมก็จะต้มอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็หาอะไรมาคน อย่างนี้ก็คือไม่พอนะครับต้องเอาอีก เป็นเมนูแล้วผมที่ผมลองทำแล้วมันอร่อยมากเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ ครับ แต่ผมจะหั่นอีกเลยเนาะ แบบนี้ก็คือไม่พออะ ถ้าทุกคนอยากให้มันพอนะก็ต้องใส่เพิ่มเยอะๆเลยเนาะ งั้นผมก็นั่นแหละครับ ทำคนเดียวแต่กินหลายคนนะ ไม่มีใครช่วยผมทำนะเขาอยากกินกันนะ ผมต้องทำให้เขาเนาะ ผมบอกเขาแล้วนะถ่ายคลิปกันถ่ายคลิปกันนะเขาไม่ยอมมา นี่ ผมจะฉายเดี่ยว เดี๋ยวปุ๊บ เดี๋ยวใส่นมเพิ่มนะครับ มือหมอบเลย มา เดี๋ยว นี่นะครับก็ อันนี้คือใส่พอแล้วนะอย่างนี้นะครับ เราคนคนคนนะครับ อย่างนี้เลย ถ้าสียังไม่เข้มพอก็แล้วแต่คนเลยนะครับ ของผมก็จะทำให้เข้มกว่านี้นะก็คือผมใส่นมลงไปแล้วผมลืมแล้ว ก็ใส่ ก็ห้ามใช้ไฟแรงนะเดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวหม้อไหม้นะ แต่ถ้ากินเยอะก็ใส่ได้นะครับไฟแรง แล้วก็ผมก็จะใส่ไฟเบานะ นี่ก็คือไม่พออีกผมก็ต้องใส่ช็อกโกแลตเพิ่มนะครับ ช็อกโกแลตนี่ใส่เปลืองมาก ใส่เพิ่มครับ ล่าง ล่าง หั่น ปึ๊บ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยใส่หมดเลยนะครับ แต่วัตถุดิบมันไม่พอเนาะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับเนี่ย กินนมนะครับกินนมผมอยากสูงมาก นี่ นี่เลยทุกคน พอนั่นแหละครับ น่ากินนะครับ นี่ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตก็คนแล้วนะผมก็จะเอาขึ้นเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอน ที่ ผมเอาขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็จะเอาถ้วยมาใส่นะครับเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เรากินกันเลยนะครับ ผมก็จะมาชิมช็อกโกแลตของตัวเองนะ ชิมแค่นี้พอเนาะ เข้มข้นนะหวานน้อยครับผมชอบอย่างนี้เหรอ ไม่ชอบ นี่นะครับผมก็จะกินกับกล้วยเนาะนี่นะครับ นี่เลย นี่เลย จิ้มช็อกโกแลตนะครับนี่ อร่อยมากเลยครับ นี่ครับ
จะทำทิ้งตุ่มพึ่ง
ต่อเลยนะครับ ทำเองนะครับ แต่ว่ามีคนกินด้วย ผมก็จะเหลือไว้ให้พี่ๆกินด้วยนะครับ พี่แม่ๆพ่อๆเนาะ นี่เป็นชิ้นสุดท้ายที่ผมจะกินนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ผมก็จะ นี่นะครับ พวกนี้ผมก็จะเหลือไว้ให้พี่ๆกินด้วยนะครับ ก็สามแสบแลบลิ้น แล้ววันนี้ขอบคุณครับ